นี่มี TH กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Breakdown Presents Just Speak Out เกมโชว์สอนภาษาอังกฤษสายพันธุ์ใหม่ที่เงินรางวัล 2,000 บาทจะทำให้คุณรู้ว่าภาษาอังกฤษนั้นเป็นเรื่องง่ายๆ แค่คุณได้พูดนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยกว่า 90%สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะเรียนมาตั้งแต่อนุบาลนะครับ A B C D E F G พูดได้นะครับ เพียงแต่ว่าหลายคนไม่กล้าพูด เพราะว่ากลัวพูดผิดหรือว่าขี้อายนั่นเองนะครับ แค่นั้นก็จบแล้วแหละนะครับ จริงๆแล้วการที่จะพัฒนาภาษาอยู่ที่การได้ใช้ในชีวิตจริง ไม่ใช่อ่านตำราไวยากรณ์อย่างเดียวนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเพิ่มความกล้าให้กับคุณด้วยเงินรางวัล 2,000 บาท เอาละครับ ไปพบกับภารกิจของวันนี้นะครับ
สำหรับการปฏิบัติภารกิจในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Asia Tea โดยภารกิจที่ 1 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติ ไปที่กลุ่มเด็กๆ ที่รำไทยและเล่นดนตรีไทย โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตได้ว่าเด็กๆ กลุ่มนี้จะอยู่ด้านหน้าตู้ ATM ของธนาคารกสิกรไทย และอยู่เยื้องกับรูปปั้นช้างสีทองตัวใหญ่ โดยให้แขกรับเชิญไปให้ทิปกับเด็กๆ เพื่อแลกเอาตั๋วสำหรับขึ้น Asiatique Sky แล้วมาต่อกันที่ภารกิจที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติ ไปที่ Asiatique Sky โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตได้ว่าเป็นชิงช้าสวรรค์สีขาวขนาดใหญ่ มีความสูงกว่า 60 เมตร โดยให้แขกรับเชิญขึ้นไปถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองจากด้านบนของ Asiatique Sky โดยมีภาพของกรุงเทพในมุมสูงเป็นฉากหลัง และมาปิดท้ายกันที่ภารกิจที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติ ไปที่ร้านชาชักชาวเรือ โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตได้ว่า ร้านตั้งอยู่ระหว่างทางเดินของโกดังที่ 2 และ 3 ป้ายของร้านมีสีฟ้า ประกอบด้วยตัวอักษรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเขียนว่าชาชักชาวเรือ และมีโลโก้ที่เป็นรูปสมอเรือเห็นเด่นชัดอยู่บนป้ายของร้าน โดยให้ไปสั่งชาชักแก้วใหญ่ หวานน้อย
โอ้โห ภารกิจของเราดูน่าสนุกทั้งนั้นแหละนะครับ แล้วก็สถานที่โอ้โหเฟี้ยวเงาะแหลมจับเลยทีเดียวนะครับ เอาอย่างนี้ไปพบกับทีเจที่ Asia ที่กันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมทีเจธีรพัฒน์ส่วนน้อย แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Asia Tea Yeah และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับแขกรับเชิญชาวต่างชาติของเราในวันนี้แล้วนะครับ ไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Okay, please introduce yourself.
Hi, my name is Mackenzie and I'm a photographer living in Thailand.
โอเค เล่นใหญ่มากนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแขกรับเชิญน่ารักขนาดนี้ทีเจเนี่ยทำไมไม่ชวนผมด้วย
โอ้ยมัวแต่ไร้สาระอยู่นั่นแหละ ไปชมกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชม เอาละครับ ตอนนี้แขกรับเชิญก็พร้อมแล้ว เราขาดเพียงแค่อย่างเดียวก็คือผู้เข้าร่วมแข่งขันนั่นเองนะฮะแม่ลิ้นพันกันนะครับ อยู่กับคนสวยไม่ได้เลยอะ You ready to go look for a volunteer?
I am.
Did you understand what I just said?
Maybe.
Okay, let's go.
Let's go!
เอามาเลย สวัสดีครับ
Hello!
จากรายการ Just Speak Out นะฮะ มีเกมมาให้เล่นครับ สนใจสื่อสารกับชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษเก่งปะ <laughs> เพื่อเงินรางวัล 2,000 บาทนะ 2,000 บาท 2,000 บาทนี่โอเคเลยนะฮะ
พอบอก 2,000 นี่ได้ทันที ดูปุ๊บก็รู้เลยครับว่าน้องเนี่ยอยากฝึกภาษาอังกฤษ ไม่ได้สนใจเงินรางวัลเลย อยากรู้แล้วล่ะครับว่าเห็นหน้านิ่งๆแบบนี้เนี่ยลีลาการพูดภาษาอังกฤษจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นก็รับรางวัลสำหรับความกล้าในการพูดภาษาอังกฤษไปก่อนเลย 1,000 บาทครับ
เอาละครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้แล้วแม่ ดูเงียบๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะพูดได้หรือเปล่าไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อจ้านะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
โอเคครับ เป็นไงเมื่อกี้ไปเตรียมตัวมาแล้วใช่ไหมฮะ มั่นใจไหมครับ
ไม่ค่อยมั่นใจ
หายไปซะนานเลยนะ ยังไม่มั่นใจอีกเหรอ โหแต่มีเวลา1 นาทีนะฮะอ่ะนะไม่มั่นใจก็
จะพยายาม
ลองดูลองดู 2,000 นะ อ่ะ พร้อมนะ
โอเคพร้อม ค่ะ
You ready?
I'm ready
You got 1 minute. She got 1 minute.
to explain to me what to do.
Yeah.
Okay,
Okay.
I'm ready, I'm ready, I'm ready.
ไหนเมื่อทุกคน
I'm not ready, I'm not ready. I'm ready, I'm ready.
โอเค ถ้าไม่สวยนี่ผมไม่ให้อภัยนะฮะ
แม่พิธีกรของเราเนี่ยไม่ค่อยจะสองมาตรฐานเลยนะครับเนี่ย
โอเค เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ มีเวลา1นาที ทุกคนพร้อมแล้ว You got 1 minute มีเวลา1นาทีนะฮะ
Okay.
โอเคค่ะ
เริ่มได้
You go straight this way and then you will see the warehouse number 3
Go this way, warehouse number 3.
sign. Yes,
Okay, okay.
and then you walk through that.
ดูท่าแล้วจะไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยสำหรับน้องจ๊ะของเรา แม้ว่าเส้นทางในการไปปฏิบัติภารกิจแรกนั้นจะอยู่ห่างออกไปไกล แต่ก็บอกจุดสังเกตได้ชัดเจนว่าให้เดินทะลุโกดังหมายเลข3ไป แบบนี้เนี่ยดูท่าจะมีอนาคตใช่ไหมล่ะครับ
Walk through that street, okay.
Okay. And when you see the Calypso of ticket office on your left side, Calypso ticket office.
That's number 3. Calypso what? Calypso ticket office. Okay.
Yes, on your left side,
On my left, okay.
you turn left.
Okay.
แม่ดูแล้วเนี่ยน้องจ๊ะของเราเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อธิบายเส้นทางได้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนเนี่ยสังเกตอะไรเจาะละเอียดยิบแบบนี้มันจะไปหลงได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับ
Then when you see the Kasikorn Bank currency exchange, you turn right.
Okay. Okay.
เฮ้ยนี่ยังไม่ถึงอีกเหรอจะละเอียดไปไหมครับเนี่ยนี่ยังไม่ทันบอกเลยนะครับว่าต้องให้ไปทำอะไรบ้างแค่บอกทางเดินไปเนี่ยก็ล่อเข้าไปจะ40วินาทีแล้วนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะไปทันกินไหมล่ะครับเนี่ย
Okay.
You will see them, you give them some money and then they
I exchanged money at the currency exchange.
No, no, no.
No.
Just
Oh, no.
turn right.
Just turn right.
Okay.
Okay.
Then
เออทีอย่างนี้ละไม่บอกให้ละเอียดว่าเดมน่ะคือใครคุณแม็กน่ะก็นึกว่าเป็นพนักงานที่จุดแลกเงินของธนาคารกสิกรแล้วก็จะให้ไปแลกเงินนะสิครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยน้องจ๊ะน่ะแค่ให้สังเกตจุดแลกเงินธนาคารกสิกรเพื่อบอกให้เลี้ยวขวาเท่านั้นเองล่ะครับแม่มันจะละเอียดไปไหนเนี่ยแม่คุณ
Then you give them some money and they will give you back the ticket.
20 วิ
Okay.
เออเดมน่ะก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครรู้แต่ว่าต้องเอาเงินไปให้แล้วเขาก็จะเอาตั๋วบางอย่างให้กลับมางานนี้เนี่ยคุณแม็กก็คงต้องไปตามหาคำตอบเอาเองแล้วล่ะครับ
Okay.
You turn left and then you will see the Swenson side. You turn left and get to the big wheel and then you get on it.
Okay, the big wheel. On the, oh,
แล้ว10 วิ10 วิ
Yes, and take your selfie with the
okay. Selfie, okay,
landscape. Okay.
got it, got it.
โธ่ Asiatique Sky น่ะมันเป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้จากทุกจุดอยู่แล้วล่ะครับแค่ชี้ไปเขาก็รู้เรื่องแล้วไม่ต้องเสียเวลามานั่งบอกทางกันหรอกครับแค่บอกให้ขึ้นไปเซลฟี่กับวิวทิวทัศน์ด้านบนน่ะก็จบแล้ว
And then you go
Come down, yes.
ด่วนเลยฮะ
down and then you walk to the urban
หมดเวลา
side.
นั่นไงล่ะหมดเวลาก็มัวแต่ไปอธิบายเส้นทางกันซะขนาดนั้นภารกิจที่3ต้องไปที่ไหนทำอะไรงานนี้ก็ up to you แล้วแต่คุณแม็กอยากจะมั่วเลยก็แล้วกันนะครับ
เห็นหน้าตาแบบนี้นึกว่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับ เงียบๆแน่นอนนะครับ แต่ไม่ใช่ครับเขาพูดไฟแลบเก่งมากนะครับ คล่องมาก แต่ว่าจะพูดละเอียดเกินไปนิดนึงจนหมดเวลาซะก่อน ดังนั้นฝรั่งของเราคุณแม็กเนี่ยจะต้องมั่วข้อที่ 3 นะครับ จะเป็นยังไงกลับมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Just Speak Out ช่วงที่แล้วเห็นลีลาการพูดภาษาอังกฤษของน้องจ๊ะแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเก่งมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าพูดข้อที่ 3 ไม่จบนะครับ ดังนั้นฝรั่งของเราคุณแม็กนั้น อาจจะต้องมั่วนิดนึงนะครับ จะมั่วถูกหรือไม่ไปดูกันต่อ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาในการปฏิบัติภารกิจของเราแล้วนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้เป็นไงเสียดายอ่ะทำไมพูดไม่ทันน่ะ
มันลนแล้วก็ตื่นเต้นปกติไม่ค่อยได้ใช้อย่างนี้เท่าไหร่
จริงๆพูดเก่งนะ แต่ว่ามีเวลา1 นาทีใช่ไหม
ใช่
นะพยายามอธิบายเหมือนจะกังวลว่ากลัวจะไปไม่ถูก เลยอธิบายแต่ละภารกิจนานไปหน่อย
ใช่
โอ้เอาไม่เป็นไร ได้2ภารกิจก็ยัง1,500นะ ภารกิจสุดท้ายได้บอกแล้วว่าอยู่แถวๆนั้น เดี๋ยวเผื่อเขาไปเดาถูก ให้เขามั่วแล้วกันนะฮะ You didn't understand what I said, right?
No, not one tiny bit.
Okay.
<laughs> But that's okay.
Did you understand what she said to you before?
Some of it. Some of it.
Okay.
Most of it, kind of.
How many percent?
I don't know how, I don't know. I don't know what the total percent was, so I'm not sure how much percent I got.
Okay. So, anyway, you got 40 minutes to complete the mission.
Right.
Are you ready?
I guess.
Okay. มีเวลา 40 นาทีนะฮะ เดี๋ยวเรารอตรงนี้ 40 นาทีแล้วมาดูว่าเขาเอาอะไรกลับมาได้บ้างนะฮะ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะฮะ 40 นาที 40 minutes
Okay.
starting now.
Bye.
Good luck.
Thank you.
การปฏิบัติภารกิจเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เรามาเอาใจช่วยแขกรับเชิญสาวสวยของเรากันเลยดีกว่า
I've got to go to warehouse 3 and then walk through it. I think I'm looking for a sign, warehouse 3.
ภารกิจแรกคุณแม็กจะต้องไปให้ทิปกับกลุ่มเด็กๆที่เล่นดนตรีไทย เพื่อแลกกับตั๋วสำหรับขึ้น Asiatique Sky โดยน้องจ๊ะเนี่ยได้บอกเส้นทางการเดินทางเอาไว้ละเอียดยิบแล้วครับ อย่างแรกนั่นก็คือให้เดินทะลุผ่านโกดัง 3 ไปนั่นเอง
Warehouse 8. Okay, so we need to be going this way. Right? Okay, I don't know.
สวยแล้วสิครับ โกดัง3เนี่ยมันต้องตรงไปอีกต่างหากแล้วครับ ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายผ่านโกดัง8หลงทางกันวุ่นวายสิครับแบบนี้เนี่ย
Okay, this cannot be the right way because that's a Ferris wheel and there's no more warehouses, so okay.
กว่าจะรู้ตัวว่าหลงทางเนี่ยก็กินเวลาไปพอสมควรเลยนะครับ แต่ยังไงคุณแม็กก็ยังไม่รู้อยู่ดีนั่นแหละครับ ว่าโกดัง3เนี่ยมันอยู่ที่ไหน
Is there a map?
โอ้โห ถึงกับจะต้องขอแผนที่กันเลยใช่ไหมล่ะครับ โกดัง3เนี่ยแค่ตรงไปอีกนิดเดียวก็เจอแล้วล่ะครับ
Warehouse 3! Warehouse 3! Warehouse 3!
อ่ะ เจอโกดัง3แล้ว ยังไงต่อล่ะครับเนี่ย
Walk through. Okay, I'm walking through here, I think.
เมื่อเจอโกดัง3แล้วก็ให้เดินทะลุออกไป จากนั้นน้องจ๊ะบอกว่าจะเจอจุดขายตั๋วคาลิปโซทางซ้ายมือ ก็ให้เลี้ยวซ้าย แม่ละเอียดยิบไหมล่ะครับคุณผู้ชม
Calypso! Found it. Okay, Calypso Ticket Office.
ยังไม่จบอีกนะครับ ยังต้องหาจุดแลกเงินธนาคารกสิกรแล้วเลี้ยวขวาอีก นี่มันลายแทงมหาสมบัติหรือยังไงครับเนี่ย
Left. Oh. Then I'm looking for a Kasikorn Bank currency, and look where it is. Kasikorn Currency Exchange. Okay, now I see a Kasikorn Currency Exchange, and then I turn right. And then I'm looking for them. I don't know who them is. She didn't say, but I will see them and I will give them money.
อ่ะทีนี้ก็ต้องไปตามหา them หรือพวกเขากันล่ะครับ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขานั้นคือใคร ทีอย่างนี้เราไม่ยอมบอกให้ละเอียดนะครับน้องจ๊ะ
Oh! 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 Them! Right?
เอ้าเหมือนจะเจอเดมแล้วนะครับเนี่ย
Is this them? It's adorable. I wonder if this is them.
เมื่อได้เห็นกลุ่มเด็กๆกำลังเล่นดนตรีไทย ก็พอจะเห็นภาพแล้วล่ะครับ ว่าการที่ต้องเอาเงินไปให้เดมนั้นน่ะ ก็อาจจะหมายถึงการให้ทิปก็เป็นได้นะครับ
I'm gonna give them some money. Maybe it's them. Okay, I gave them the money. Oh my God! ขอบคุณค่ะ Mekong. It's the big wheel. Okay. Thank you. Okay, that was adorable. Now I see Swenson's. Okay.
ในที่สุดภารกิจแรกก็ผ่านไปได้แบบทุลักทุเลละครับ แต่ในเมื่อได้ตั๋ว Asiatique Sky มาแล้วเนี่ย ก็ไปต่อกันเลยกับภารกิจเซลฟี่จากบนท้องฟ้าครับ
I guess I'm about to get on this big wheel and take a selfie, so that's cool. All right.
แล้วก็ผ่านไปได้ไม่ยากละครับสำหรับภารกิจที่2
Now that the fun is done, we still have one more mission to do, and that is to walk to Urbana or something. I don't know what that is. Urbana.
นั่นน่ะสิครับ แล้วไอ้เออร์บาน่าเนี่ยมันคืออะไรก็คงจะไม่มีใครรู้ เพราะน้องจ๊ะเนี่ยมัวแต่ไปอธิบายทางเดินละเอียดยิบจนหมดเวลาซะก่อน ก็เลยไม่ได้บอกว่าให้ไปทำอะไรต่อ คุณแม็กเองก็เลยได้แต่เดินมั่วๆไปจนหมดเวลา 40 นาทีนั่นแหละครับ แต่ก็เอานะ ยังไงก็ทำสำเร็จไป 2 ภารกิจอ่ะทำให้น้องจ๊ะรับเงินรางวัลกลับบ้านไป 1,500 บาทครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าภาษาอังกฤษในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ต้องพูดว่ายังไงถึงจะถูกต้อง ไปพบกับอาจารย์อดัมในสตูดิโอกันเลยครับ
สำหรับวิธีการพูดภาษาอังกฤษที่ถูกต้องในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ ก็สามารถพูดได้ดังนี้นะครับ Go find a group of Thai kids who are playing Thai music and dancing along. They will be in front of a green ATM, kitty corner from a gold elephant statue. Tip the kids in order to get a ticket to go on Asiatique Sky. Go on a 60-meter tall white Ferris wheel called Asiatique Sky. Take a selfie at the top with the city of Bangkok in the background. Go to a shop called Cha Chak Tao Rua, which is located in between warehouses 2 and 3. It has a blue sign that says Cha Chak Chao Rua in both Thai and English on it. The sign also has a picture of an anchor on it. Order a large glass of Cha Chak with just a little sugar. แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ That's all you gotta say.